สวัสดีครับพี่น้อง นะ ก็ก่อนที่เราจะทำการเล่น เกมที่เรากำลังเปิดอยู่ในตอนนี้ ขออนุญาตทำอะไร นะครับ แป๊บหนึ่งนะ เราขอปรับบิตเรทแป๊บหนึ่ง โอเค นะครับ วันนี้เราจะมาเล่น Super Sus ในบทของ ผีปอบ นะครับ ซึ่ง ผมทำพอดแคสต์มาแล้ว แต่ว่า พอดีว่ามันไม่ได้ดั่งใจอะครับ อยากชนะครับ นะ ระหว่างที่ผมเติมไพ่ของ บทบาทผีปอบนะฮะ เรามีอะไรจะบอกกับท่านผู้ชมครับว่าการเล่นผีปอบของเราในวันนี้ มันไม่ธรรมดาครับ เราต้องสวมบทบาทเป็นโชเล่ครับ น้าโชเล่ดอกกระโดนนะครับ ที่รู้จักกันในนาม ไม่ดิ ไม่ใช่ดิ ที่รู้จักในวลี อืม อร่อย นะครับ ทุกคนคงรู้จักเป็นอย่างดีนะ วันนี้เราจะสวมบทบาทปั่นคน นะ วันนี้เราจะไม่เล่น วันนี้เราจะไม่เล่นแค่ผีปอบครับ วันนี้เราจะเล่นโจ๊กเกอร์สวมบทบาทเป็นโชเล่ดอกอโดนด้วย รู้ว่ามันปยอนะ แต่ว่า ใช่ครับปยอปริญญาเอก น่ามาผีปอบละ กับแมปเดิม ชัวร์ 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 นั่นไง มีนักเชิดหุ่น มีตัวแฝง เอาไง ขอให้ตัวเชิดหุ่นมัน มันเชิดเรา เราจะได้กินแล้วงับเลย ไม่ดิ เราจะได้ฆ่าแล้วงับเลย เป็นการตลาดที่ฉลาดนะ ไม่ใช่การตลาดดิ ไม่ดิ มันคือการที่ การปยออม ชนิดหนึ่ง นะ เฮ้ย มาละ โอ้โห โอ้โอ้โอ้ เราก็เดินช้าซะด้วยไงประเด็น อ่ะ ก่อนการประชุมทุกครั้ง ไม่ดิ ในการประชุมทุกครั้งเราจะต้องพูดแบบอะไรก็ได้ในโชว์เล่นะครับ นะ จะเป็นอืมอร่อยอย่างเดียวก็ไม่ได้ นะ แต่ในพอดแคสต์ที่เราจะลงนะครับ เดือดกว่านี้ครับ อันดับแรก ก่อไฟ ตั้งกระทะ ใส่น้ำเปล่า ครับ เราก็ได้ปยอแล้วนะ ผมจะไม่โหวต ผมจะข้าม เพราะแน่นอนผมคือโชเล่ ตรงไหนล่ะ ไม่ครับ มันคือเอ่อโชเล่ในร่างที่ปยอมากๆครับผม นะ <coughs> ชิป เอาแล้วไง ต้องชาร์จแบตก่อน โอ้ย ช้าจัด นั่น <laughs> โอ้โห ไม่ อีคือ คือว่าไอ สีชมพูในเกมนะครับ ลูกอีนอแตส อะไรนั่นนะครับผม พูดคำหยาบอะครับ เดี๋ยวผมไปดู username ให้อีกทีนึง นะ แต่มันอยู่ในแชทไงประเด็น เราจะปล่อยให้เขาทำไปครับ เฮ้ย มันเหลืออยู่ข้างบนแล้ว เออ นั่นแหละ เฮ้ย เฮ้ย มันมีอยู่ในทางเดิน สู่สื่อสารมีอยู่คนนึง เฮ้ย เฮ้ย แปลกๆจังเลย ตอนนี้ผมกำลังดูในแอดมินนะครับผม เฮ้ย มันไม่มีการฆ่ากันเลยเหรอ มีคนอยู่ในห้องรปภ.
เนาะ เราทำอะไรให้ได้เราไม่ทำ quest หรอกเพราะว่าเราเป็นตัวกลาง นั่นไง สิ่งที่ผมจะทำการก็คือ มา มา เฮ้ย ไอแดงเปล่า ยังไม่มีใครกัด งามเลยอืมอร่อย น่าจะออกไปออกจากห้องไฟห้องไฟฟ้านะมันมีคนแก้ไฟ ถ้าเห็นก่อนตั้งแต่แรกนะ บัตรนี้จบแล้ว นะครับบัตรนี้ที่ไม่ได้แปลว่าเขียนในกระทู้อะนะ อืม โอ้โห และล็อกไม่ให้เข้าโรงอาหารด้วย ถึงเวลาซอยจุแล้วมา นั่นไงขาด ขาดนั่นเลยมามันถึงเวลาแล้วมา ครั้งนี้แหละเราต้องไม่เราต้องไม่ว้า เรียบร้อยอืมอร่อย ขอบคุณครับ ชนะสักทีทุกผู้ชม เล่นมาหลายตาแล้ว นะครับผมใช่ครับผม นะปยอจริงๆครับ ปยอจริงๆแต่ก็ชนะแล้วอะ ทำอะไรไม่ได้ แต่ผมมัน เอ็ม วี พี อะครับ <laughs> เป็นไงล่ะพี่น้อง อาหารใต้สไตล์โชเล่วันนี้ ร่างอมังอาด มาขุดแอนโตกันก่อน ครบพอดี เย้ครบพอดีพี่น้อง ชิ้นส่วนอู้ มา ปึ๊บ โอ้ยแร แรที่แปลว่า คอมมอน <coughs> การขุดแอนตร โอ้ย มาต่อไปนี้นะครับเราจะเล่นโหมดโจ๊กเกอร์ในร่างของอืมอร่อย เราเล่นแค่ตาเดียว แล้วเราก็มีใบเดียวพอดี ก็เอาเลย มาได้เกมพอดีครับ โทษแต่โทษนะ ไม่ใช่ว่าคนในไลฟ์จะมาดูแล้วก็เล่นไปด้วยนะ ไม่ไหวนะถ้าอย่างเงี้ย มาครับไลฟ์กันดีกว่าครับท่านผู้ชมมา มาเลยครับพี่น้องมันมาแล้ว โจ๊กเกอร์โจ๊กเกอร์โจ๊กโจ๊ก โจ๊กเออได้กินโจ๊กหมูนะครับ อาหารใต้สไตล์โชเล่โจ๊ก มาครับ ไหนๆเราติดโจ๊กแล้ว ชิ มันมีไว้แจ็ค <coughs> ชีวิตนี้ เราได้กลายเป็น โจ๊ก หมู ใส่เป็ด ไม่ใส่ห่าน เอา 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 โดนเฉยเลยท่านผู้ชม เข้าแล้วตายปุ๊บเลย เรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชม จบ เฮ้ยแล้วใครตายเนี่ย โอ้ มันมีคนตายก่อนเราด้วยครับท่านผู้ชมครับโอ้โห ไร เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ไม่ใช่ว่าคนในไลฟ์ดูเรานะ ไม่ดิ คือไลฟ์มันเป็นพอดแคสต์ ถ้าเล่นด้วยนี้นี่โคตรฮาเลยนะเฮ้ยเห็นเปล่าเห็นเปล่าเห็นไหม เห็นไหมเนี่ย เห็นอะไรไหมเนี่ย เฮ้ยมากดดิ โอ้ยไม่กดอ่ะ โอ้ย ยังจะ นั่นไง เฮ้ยไม่มีการประชุมเลยครับ แล้วไม่คือโจ๊กเกอร์มันมีแค่ใบเดียวด้วย แต่ไม่ใช่ว่าคนในไลฟ์ดูอยู่นะ แล้วฟังไปด้วยนะแล้วระเบิดท่อเมื่อกี้ ลงแล้วตายเลยอะ เนาะ กลายเป็นว่าวันนี้ไลฟ์สั้นไปเลย สั้นสั้นไปแบบว่า ไม่คู่ควรอะ น่าจะทำเป็นคลิปไปเลย ฉะนั้น ถึงเวลาเราต้องสวมบทบาทอีกแล้ว วันนี้เราจะเบียว เบียวไปเรื่อยๆ จนกว่าจะพึงพอใจ กับบทผู้คุม เราจะสวมบทบาทเป็นนักข่าวกันนะ แต่ไม่ใช่ว่า คนในนี้ จะดูผม ผมบอกไปแล้ว ท่าน ใครที่กำลังจอยผมตามมาได้นะครับ ผมบอกเลยผมซวยละ มา มาครับผู้คุมครับ มาอาหารใต้สไตล์โชเล่ โหวตฆาตกร มีโจ๊กเกอร์ด้วยประเด็น แต่โจ๊กเกอร์เนี่ยครับมันเป็นบทที่เออมันเล่นยาก แต่ก่อนอื่นนะฮะเออถ้างั้นสีชมพูก็เป็นคนดี ไม่ตอนนี้คือมันไม่มีใครที่มันจะหลอกละ เฮ้ย เอ้ย สีเขียวมันก็เป็นคนดีนี่ ไม่ใช่ เออนั่นแหละ ง่ายเนาะ เฮ้ย เฮ้ย อย่าเห็นอย่าเห็นนะอย่าเห็นอย่าเห็นนั่นไง มาถึงเวลามา ขาวมาตอนหน้า เอ่อท่านผู้ชมครับผมในขณะนี้นะครับเราก็ได้เจอเอ่อศพของสีเขียวนะครับได้อยู่มาในห้องแอดมินหรือห้องควบคุมหลักนะครับ สีขาวนะครับพยายามที่จะฆ่าแล้วมันฆ่าจริงๆครับผมเห็นโดดท่อคาตาเลยนะครับผม ในในขณะที่สีขาวนะครับปาดไปแล้วนะครับมันก็โดดท่อครับปวดไอ้ขาวครับ เป็นไงล่ะครับพี่พี่น้อง คือเดี๋ยวเดี๋ยวขอเนี้ยนะคือตอนที่ผมซูมอ่ะผมเห็นสีขาวขยับไปใกล้กับสีเขียว นั่นโอ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะ ไม่ ไอ้ผู้สับเปลี่ยนนี่มันปยอหรือเปล่าอ่ะอ๋อโอเคโอเคโอเคเอ้า เฮ้ยโจ๊ก คุณไม่เชื่อผมอ่ะ ไม่เป็นไรเราไม่เรทเราไม่เรทเราไม่ใช่เด็กติดเกมไม่เป็นไรทุกชม เราเล่นอีกตาหนึ่งก็ได้ ไม่สนแล้วนะ แต่คือตอนเนี้ย คือมันชัดแล้ว แต่คือใครผู้สับเปลี่ยนใครผู้สับเปลี่ยน สีเหลือง ไม่เป็นไร ไอ้สีเหลืองนี่หมัดมากเลยนะเนี่ยขนาดขนาดจะโหวตตัวแฝงออกมันก็ยังสลับ ผู้สับเปลี่ยนนี่มันทำมันทำเกมพลิกได้เลยนะ มันต้องโทษผู้สับเปลี่ยนคนเดียวถ้ามัน โหวตมั่วซั่วซะขนาดนี้เนาะ นะ เรามา เซิร์ฟต่อไปดีกว่ามา <coughs> มา เราต้องเป็นผู้คุมเหมือนเดิม มาครับผู้คุมถึงเวลาสวมบทบาทเป็นนักข่าวมั่งละ นะเมื่อกี้นี่คือเบียวยังไม่พอเนาะ มีนินจามีจอมตะกะ ยังจะล่องหนอีก ผมว่ามัน มันมีแต่ล่องหนนะครับ เล่นยากละเฮ้ยแล้วล็อกทำไม เออปล่อยดี ชมพูอ่ะน่าจะอืม เฮ้ย ผมบอกเลยว่า เออไม่ไม่ไม่คือตรงเนี้ยคือมันเจอศพที่ และอ่าแล้วผมรู้สึกว่าสีเหลืองน่าจะเป็น ผมเห็นผมเห็นนะผมเดินตามผมผมเห็นนะผมเดินตามมาเลยผมเห็นสีเหลืองเหลืองอะครับฆ่าไม่ดิแบบสีเหลืองเหลืองอะออกมาจากศพ ลองโหวตสีเหลืองไปก่อนถ้าไม่ใช่คุณโหวตผมออกไปเลย อืมเฮ้ยเดี๋ยวขอดูก่อนผมอะเป็น เอ้ย ผมเป็นสเกล นั่นไงแล้วมัน เท่ากัน เท่ากัน เท่ากันครับพี่น้อง โอ้ยเท่ากันครับพี่น้อง วันนี้อาหารใต้สไตล์โชเล่ก็คือ ปาก เฮ้ย เรามาดูดอกนี่ดีกว่าไม่ใช่เออ เรามาดูนี่ดีกว่า เฮ้ย เฮ้ยเออเออเออเอ้ยเอ้ยเอ้ยสี่คนนะสี่คนเฮ้ย มา ผมบอกเลยอย่าต่อหน้าต่อตาล่ะ เฮ้ย อะไรกัน อย่าโดดฮอนะขอร้อง <coughs> เฮ้ย เฮ้ย ชิป เอาแล้วไง อยู่ใกล้ท่อพอดีมันไม่ปลอดภัยไง แอบก่อน เอ้า แดงแดงหรือเหลืองแดงหรือเหลืองแดงหรือเหลือง
เรามีภารกิจ เอ่อไปที่เมดเบย์อะ
คุณพี่ครับมีสแกนตัวใช่ไหมครับ งั้น ขอ ตรงนี้ งั้นขอตรงนี้ขอสีเหลืองออกไปก่อนได้ไหม ผมรู้สึกสงสัยสีเหลืองอะ แบบว่าแบบว่าสีเหลืองมันออกมาจากศพอะขอร้องเลยเอาสีเหลืองออกไปก่อน ส่วนสีแดงค่อยว่ากันทีหลัง รอให้เห็นสแกนตัวก่อน ขอให้มันจริง เออ อย่างนั้นแหละครับท่านผู้ชม นั่นไง บอกแล้วเห็นอะไรเหลืองๆ บอกแล้วเห็นอะไรเหลืองๆ ใช่ด้วย ตอนนี้คือตัวแฝงเหลืออยู่แค่คนเดียว เราอยู่กันเป็นกลุ่มเป็นก้อน เนาะ มันจะได้เล่นยาก เอ้ยมา เอ้ย เอ้ย อะไรกัน เอ้ย ผมเห็น ผมเห็นแล้วครับ สีแดงสแกนตัวครับ เห็นแล้วครับ เออ แล้วเดี๋ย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 ว เจ้ากดโหวตทำไม Little Little Green สีเขียวเหรอครับ ขอซูมก่อนได้ไหม ขอซูมก่อนได้ไหม นะฮะ กำลังต่อสู้กับ อะไรไม่รู้ ไม่เป็นไร ถ้าคุณจะโหวตกันไวขนาดนี้ งั้นเดี๋ยวผมโหวตดีกว่า นั่นไง เนาะ นะ สีเขียวน่าจะสีเขียวนะ กดปุ่มหาป้าเลย โอ้ แรงอะแรงแรง เออ ไม่นะ นะ ผมว่า ผมว่ากิ้งก่าออกไปแล้ว มาครับ ในเมื่อที่มันเหลือกันห้าคนเพราะไว้แจ็ค ตัวเองนั่นแหละครับ เดาผิด นะครับ ขออนุญาตเงียบสักครู่นึงครับ อ่า อ่า โทษนะ คือในเมื่อที่สีน้ำตาลกดโหวตแล้ว แล้วสีชมพูก็เป็นคนดี ส้มมันก็ ส้มก็เป็นคนดี มัน มันเหลือแค่คนเดียวแล้วครับ สี สีเขียว สีเขียว เอาวะ โอเคครับ จบครับ ในเมื่อที่สีเขียวโดนแล้วครับ มา มา ว่าแล้ว เห็นเดินตาม นะครับ เห็นเดินตาม ผู้ชม วันนี้ไลฟ์กันทั้งหมด ยี่สิบสอง นาทีกว่าๆ นะ จบแล้ว นะ เอ็ม วี พี ด้วย รู้สึกว่าวันนี้ เอ็ม วี พี สองรอบเลย ในไลฟ์ เนาะ นะครับ อินอชยัปปิ้งครับ นะ ใน เดี๋ยวนะ ขออนุญาตนะครับ เอ่อ ขออนุญาตครับผม ขออนุญาตเล่นอะไรแป๊บนึงครับ อืม อร่อย ใช่ครับ ในเมื่อที่เราสวมบทบาทเสร็จแล้วนะครับ วันนี้เราก็ไม่ได้เป็นสวมบทบาทอะไรกับผู้คุมอะไรมากหรอก เนาะ นะครับผม ก่อนที่ผมจะไปนะครับ นะ ก่อนที่ผมจะไป ฟังนี่ก่อน ก็ยังได้แลเหมือนเดิมนะครับ เนาะ ยี่สิบสาม นาทีแล้วเนาะ ก็นะฮะ สุดท้ายที่ผมจะพูดนะครับก็คือ ก่อนจะรับประทานอาหาร ไม่ว่าจะเบิกมือ หรือว่าช้อน ต้องล้างมือให้สะอาด แล้วก็เช็ดให้แห้ง จำไว้นะครับ เด็กดี เด็กดี สวัสดีครับ